ไอ้นี่เครื่องเท่าไหร่นี่ ไอ้นี่เครื่องเท่าไหร่ นี่เครื่องเท่าไหร่ เดิม 120 ไอ้นี่ก็ 120 120 เท่ากัน อ้าว เอ้ย นี่สูสีกันเหรอ 120 120 120 โอ้ ไอ้นี่โมเล่ใหญ่กว่า โมเล่มันเท่ากันไหมล่ะ ไอ้นี่หน้าอะไร
6 เท่ากันไหม แต่เขาใส่เยอะเท่ากันครับ ว่าอันนี้แล้วก็คือใครอ่ะ
เอาเลยครับ สตาร์ท สตาร์ท เดี๋ยวสตาร์ทมา เอามา
มาถือไม่ได้พี่
สตาร์ท สตาร์ท อู้ อู้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ไปแล้ว ไป ไป โอ้ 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 โอ้
สายพานหลุด สายพานหลุด ขาด ขาด
ยอมแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้วครับ ทางนี้ยอมแล้วครับ นี่ ทางนี้ยอม เอา ตบมือหน่อยครับ จบแล้ว
โอ้ย ไม่แรงแล้วนะ
ฮะ เท่ากันนะ อันนั้นเล็กกว่า เล็กกว่า เนี่ย ถ้าหน้าเท่าของพี่เห็นไหมเนี่ย อยู่ฝั่งนี้ เห็นไหม อันนี้มันใหญ่เด้ มันนี่ไม่ได้เนาะ เนี่ยเขาใส่ร่องเล็กไงเมื่อกี้อ่ะ มันเลยเอาไม่ได้ ก็ลอง เล่นสนุกสนานเนาะ เราไม่ได้เล่นกินเงินเนาะ เราเล่นสนุกสนาน
ขอทางตรงสักหน่อยไหม ทางตรงสักหน่อยไหม
ไหนทางตรงตรงไหนไม่มีที่วิ่ง
ได้ไหม ได้ไหมทางตรง
ไม่รู้ เฮ้ย เขามาเดินดวลกัน
เขาออกตัวแข่งกันด้วย
ไหน
มาแป๊บเดียวเขายอมแพ้แล้ว มาล้าง
งานนี้ถ้ามีรถไถเราต้องมีแบบนี้ครับ ช็อตเด็ด
โอ้ ถือว่าเรียกท่านผู้ชมได้เยอะเลยครับ
โอ้ มาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย มาจากไหนไม่รู้
เรียกท่านผู้ชมได้เยอะเลย
โอเคครับ
เอาสักรอบ สักรอบ
เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่ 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 เดี๋ยว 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 มานี่ เดี๋ยว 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 ออกตัวแข่งกัน ออกตัวแข่งกันดู ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ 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 โอ้ย ไอ้คันนี้ใส่เกียร์ว่างดึงเฉยเลย กลับแล้วครับ กลับแล้วครับ แสบหูอะ
จะเป็นลมเลย
โอ้ ไอ้ตรงควันตรงนั้นนะเมื่อกี้อะ เต็มจมูกเลย
สุดยอดครับ
เนี่ย
บ้ายอเหมือนกันเนาะ ให้ทำอะไรทำหมดเลย
เฮ้ย อันนี้อะไรนี่ รุ่นไหนนี่
โอเคครับผม คลิปนี้ก็
นี่รุ่นไหนนี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้รุ่นไหน อันนี้รุ่นไหนครับนี่ รถไถรุ่นไหนนี่ อ่ะ อันนี้รุ่นไหนนี่
รุ่น 1 ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เบิร์นเสร็จขึ้นกองดินดูดิ เบิร์นเสร็จขึ้นกองดินดูดิ
อะไรนะพี่เอี๋ยว ฮะ
โน่น โน่น ต้องขึ้นกองโน่น โน่น กองเล็กโน่น ไปกองเล็กอะ กองเล็กอะ